สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูการทำหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หมู1 กิโลนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีน้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับผม
มาทำอะไรคะมาทำอะไรคะ
วันนี้ก็ทำหมูแดดเดียวครับผม
เอาลงมือทำเลยค่ะ
มาพี่น้องมาดูกัน
เอา
ใส่กระเทียมก่อนนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลผงนัวนิดหน่อยครับผม สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันงาครับ มาพี่น้องมาดูกัน การนวดหมูแดดเดียว สูตรคูณพันตุลากัน ช่องคูณพันตุลากันนะครับผม ก็จะคลุกเข้า ระหว่างเครื่องปรุงกับ เนื้อหมูให้เข้ากันก่อน ประมาณ1 นาที แล้วก็เข้าวิธีการนวด ใช้เวลาประมาณ15 นาที มาดูกันครับ นวดเร็วก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง ภูมิพันธ์บอกว่า FC ตาย
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คุณสำลิดบอกสูตรหมูแดดเดียวค่ะ
สูตรหมูแดดเดียวของ คุณครูพันตุลากันนะครับ หมู1 กิโลครับผม กระเทียมสับ ครึ่งทัพพีครับ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพีผงนัวนิดหน่อยครับผม
น้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงคะ
น้ำตาลทรายแดงครับ ผงนัวคงจะเป็นสีขาวนะครับผงนัวนิดหน่อยปลายนิ้วหยิบ สูตรครูพันตุลากัน
ปลายช้อน
<laughs> ปลายช้อนเหรอ
ค่ะปลายช้อน
นึกว่าปลายนิ้วหยิบ <laughs> ขออภัยพี่น้อง
หมูแดดเดียวคุณมันไม่ใส่เกลือนะคะ ถ้าใส่อาหารแต่กับข้าวคุณพันจะใส่เกลือปลายนิ้วหยิบ แต่ว่าผงนัวปลายนิ้วหยิบไม่ได้ ตอนนี้คุณฤทธิ์ ไปทำอะไรมาคะวันนี้
วันนี้ก็ได้ เอาอะไร เอาคุณพ่อตาไปส่งโรงพยาบาล คุณหมอนัด 8:30ครับ เพิ่งไปรับกลับมาตอนช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงครับ เข้าเครื่อง 3 โมง
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณสำลิดตุลากันสามีคุณพันธ์กำลังนวดนะค่ะ คุณพันธ์ก็นั่งอยู่หน้าจอคอมนี่แหละค่ะ คุณฤทธิ์ไม่ค่อยพูดค่ะพี่น้อง จะ
อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนกลางคืนหนาวเย็น เช้าเย็น พอบ่ายๆมา ร้อนมากเลยครับ ร่างกายปรับตัวไม่ทัน พี่น้อง FC ทุกท่านก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง
นวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะ ถ้าเรานวด15 นาที หมูเราจะสีสวยนะคะสีแดงอมชมพูสวยสวยค่ะ สีแดงอมชมพูแล้วก็นุ่ม เวลาเรา นำไปทำกับข้าวอย่างอื่นก็อร่อยค่ะเพราะว่าหมูเรานวดนาน เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณมันก็จะทอดให้ FC ดูค่ะ ทอดให้ FC ดูเหมือนเดิมค่ะ ชื่นชมความงามของหมูแดดเดียว แล้วก็ความอร่อยด้วยค่ะ ซึ่งหมูแดดเดียว EP นี้เป็น EP ที่ วันนี้แคบหมูออกเรียบร้อยแล้วนะคะ EP ที่172ค่ะ แคบหมูนะคะถึง EP ที่172แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ หมูแดดเดียววันนี้เป็น EP ที่175แล้วค่ะ หมูแดดเดียวจะห่างแคบหมู3 EP ค่ะ แคบหมูถึง EP ที่172ค่ะ เป็นไงคะคุณฤทธิ์เหนื่อยไหมคะ
นะครับ นวดไปนวดมากับพันกันครับพี่น้อง หมูแดดเดียว
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง กุมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ เป็น EP ที่175ค่ะวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เป็น EP ที่174ค่ะ คุณฤทธิ์ไม่ร้องเพลงให้ FC ฟังเหรอคะ
เสียงเพราะเกิน
ฮะ
เสียงเพราะเกิน
เสียงเพราะเกินเหรอ
เริ่มนุ่มแล้วครับพี่น้อง
เริ่มนุ่มแล้วค่ะเริ่มนุ่มแล้ว
เครื่องปรุงกำลังเข้า เนื้อหมู
สวยงามเลยค่ะคุณเรียกค่ะ สีสวยๆค่ะหมูวันนี้ค่ะ
กำลังนุ่มแล้ว
ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคมพันธ์จะร้องเพลงตัวการันให้ FC ฟังค่ะ เป็นการทบทวนค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทาขาดเก่งกาจค่าเสียงอักษรเรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลง บรรเลงสอนศิษย์เร็วพัน มัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญรถยนต์นั้นละมิตอการันไตรรงค์พระสงฆ์ธุดงค์บัตรบงประสงค์สุขสันต์เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรพ์ละมิพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลัน เรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีเพลงคำที่มีตัวการันค่ะ คุมพันเรียงร้อยคำที่มีตัวการันทั้งหมด28คำนะคะ มาไว้ในเพลงคำที่มีตัวการันนะคะ ค่ะสำหรับตัวการันหรือเราเรียกว่าไม้ทันทฆาตคำว่าทันทฆาตมาจากคำว่าพิฆาตแปลว่าฆ่านะคะ ถ้าตัวการันวางอยู่พยัญชนะบนพยัญชนะตัวใดก็จะฆ่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นไม่ให้ออกเสียง นะเพราะฉะนั้นคำที่มีตัวการันเวลาอ่านจะไม่อ่านออกเสียงตัวการันค่ะ คำบางคำนะคะตัวการันฆ่าทั้ง เสียงพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งเสียงสระอย่างเช่นคำว่าเผ่าพันธุ์ค่ะ เผ่าพันธุ์ พอพระพนพันธุ์ ทอทงสระอุการันตัวนี้ค่ะ ตัวการันจะฆ่าทั้งเสียงทอทงซึ่งเป็นพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งเสียงสระอุด้วยค่ะ เวลาเราสอนคำที่มีตัวการันควรที่จะสอนมีบัตรคำศัพท์ ควบคู่กับบัตรคำอ่านด้วยนะคะให้นักเรียนสังเกต นะว่าเวลาการอ่านนี้จะไม่อ่านออกเสียงตัวการันค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องขอบคุณด้วยใจจริงเลยค่ะที่ท่านเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ค่ะสำหรับช่องคมพันตุลากันนะคะก็จะนำเสนอหลายประเด็นประเด็นแรกจะเป็นในเรื่องของถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้คมพันจะสอดแทรกลงในคลิปคมพันนะคะว่าเนื่องจากคมพันเกษียณอายุราชการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะคะ ดังนั้นก็ครูพันธ์ขออนุญาต สอดแทรกลงในคลิปครูพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นแคบหมูหมูแดดเดียวนะคะครูพันธ์ก็สอดแทรกลงไปเพื่อเพิ่มเติม ความรู้ในเรื่องของเทคนิคการสอนหรือว่าประสบการณ์ในการสอนนะคะ FC หรือว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ำชมชื่นการทำหมูแดดเดียวการทำแคบหมู การทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวค่ะ ปลูกผักปลูกพืชค่ะพี่น้องปลูกผักปลูกผลไม้ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะก็จะเห็นว่า ครูพันธุ์ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ เป็นในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีการทำคุณงามความดีทำบุญตักบาตร การเลี้ยงน้องแมวน้อง สุนัขนาน้อยๆนะคะก็เป็นการแสดงถึงความเมตตากรุณาต่อสัตว์ เอาได้บุญได้กุศลนำกันนะคะพี่น้องเด้อขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ท่านเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้พบกับความโชคดีมีชัยปลอดภัยตลอดกาล เฮงๆปังๆค่ะสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงค่ะพี่น้อง ปลูกความดีได้ความดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ